You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สำหรับใน part Business Talk นะครับ วันนี้ขออนุญาตเชิญพี่ปุ๊เข้ามาคุยกันก่อนเลย สวัสดีครับพี่ปุ๊
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญครับพี่
ครับสำหรับวันนี้เรามีสอง paper นะครับ อันแรกเป็นเรื่องของ Retail Oil นะครับและอันที่สองเป็นบางจากนะครับเป็น Analyst Meeting นะครับ เริ่มต้นด้วย Retail Oil ก่อนนะครับอย่างเมื่อกี้ที่บอมพูดไปว่าช่วงนี้มันมีหุ้นที่มีกระแสในเรื่องของการเมืองนะครับ
อืม
นโยบายทางการเมืองเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบนะครับ Retail Oil ก็เป็น sector หนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับมีทั้งเชิงบวกและเชิงลบนะครับแต่ว่าเราไม่อยากให้นักลงทุนเนี่ยกลัวจนเกินไปนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของ Retail Oil เนี่ยเวลาพูดถึง Retail Oil เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการแทรกแซงค่าการตลาด นะครับ ในรอบนี้เนี่ยผมไม่ค่อยเป็นห่วงในเรื่องของการแทรกแซงค่าการตลาดมากนักนะครับ มาจากสองปัจจัยนะครับปัจจัยแรกเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ย ตัวกองทุนน้ำมันเนี่ย นะครับถ้าจะเก็บในอัตรานี้ต่อไปเนี่ย ไม่ทันรัฐบาลใหม่จัดตั้งเนี่ยกองทุนน้ำมันใน part ของ Oil Account เนี่ยมันจะกลายเป็นศูนย์ละมันจะไม่ติดลบแล้วนะครับตอนนี้ติดลบอยู่ประมาณสัก สองหมื่นเก้าพัน นะครับอีกสองเดือนเนี่ยกลายเป็นกลายเป็นศูนย์แน่นอนนะครับด้วยสถานการณ์ราคาน้ำมันแบบนี้กับประเด็นที่สองเนี่ยก็คือว่า หลังจากที่มันเป็นศูนย์เสร็จปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยเนี่ย
อืม
รัฐบาลมีเงินอีกหกบาทต่อลิตรที่ตอนนี้กองทุนน้ำมันเก็บเข้าอยู่เนี่ยเอาไว้ให้เล่นอีก
อืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะคงค่าการตลาดไว้ หรือจะไปขอค่าการตลาดเพื่อจะมาลดราคาน้ำมันเนี่ยอันนี้มันมันไม่ได้ matter แล้วมันไม่ได้มีความสำคัญแล้วเพราะว่ารัฐบาลมีหกบาทต่อลิตรให้เล่น นะครับเพราะฉะนั้นรัฐมนตรี
พี่ปุ๊ครับ ขออนุญาตนิดนึง
ครับ
ขออนุญาตพี่ปุ๊ถามนิดนึง คืออันเนี้ย เอ่อ เอ่อ ผมแชร์กับทุกท่านฟังก่อนนะว่า หนึ่งก่อน คือไม่ว่าขั้วไหนมาเนี่ย มีโอกาสในการลดนะครับ
ใช่
แต่ลดมากลดน้อย
ใช่ครับ
อันนี้ยังไม่ทราบ อ่ะ เราเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ
ถูกครับ
อ่ะ พี่ปุ๊เชิญต่อเลยครับ เอ้ย พี่ปุ๊ครับ หก บาท อันนี้เป็นตัวเลขจาก Magic Number หรือเป็นตัวเลขที่พี่ปุ๊แบบ วิเคราะห์มายังไงอธิบายให้ท่านฟัง
เป็นเป็นตัวเลขจริงๆเลยครับที่ตอนนี้กองทุนน้ำมันเก็บเข้า
อ๋อโอเค
ต่อลิตรสำหรับดีเซลเมื่อวานนี้นะครับ
อืม โอเค
ซึ่งซึ่ง รัฐบาลเนี่ยจริงๆเอาตัวนี้มาเล่นได้จะลดราคาให้ต่ำกว่าสามสิบวันนี้เลยก็ยังได้ก็คือลดกองทุนน้ำมันไปโดยไม่ไปยุ่งกับค่าการตลาด
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้ก็ก็ก็คือสองประเด็นนะครับในส่วนของตัว Marketing Margin เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยกลัว แต่สิ่งที่ผมตอนนี้ที่ผมเริ่มมีความกังวลเนี่ยคือเรื่องของการปรับค่าแรง
อืม
เพราะว่าไม่ไม่ว่าขั้วไหนมาเนี่ยจะปรับค่าแรงกันอย่างเดียว นะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นของก้าวไกลแล้วกัน
อืม
มีการหาเสียงว่าจะปรับค่าแรงขึ้นหนึ่งร้อยบาท นะครับจากสามร้อยห้าสิบเป็นสี่ร้อยห้าสิบอ่ะเอากลมๆแต่ผมเชื่อว่ามันไม่ได้ปรับขึ้น
อืม
ในครั้งเดียว
ทีเดียวอา
นะครับ
ใช่
ใช่ มันอาจจะปรับ อ่าสองครั้งหรือ สาม ครั้งอะไรแบบนั้น ซึ่งมันจะส่งผลกระทบโดยตรงกับ Retail Oil อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเด็กหน้าลานอ่าเติมน้ำมันเด็กแคชเชียร์อะไรพวกนี้มันมันเราต้องจ้างอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นค่าแรงขั้นต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ run sensitivity analysis มาให้ดูนะครับว่าสำหรับ โอ อาร์ เนี่ยถ้าขึ้นค่าแรงเนี่ยนะครับเนื่องจากมันเป็น dealer own dealer operate นะครับผลกระทบก็อาจจะอยู่ไม่เยอะประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ขึ้นร้อยเดียวเลยนะครับร้อยบาททันทีนะครับอันนี้อันนี้
อืม
account แบบ full year เลยนะครับ จะกระทบ earning แค่ สี่เปอร์เซ็นต์เพราะส่วนใหญ่เนี่ยผู้ประกอบการที่เป็น dealer จะรับไปนะครับ
อืม
ในขณะที่ พี ที จี เนี่ยเนื่องจาก company own company operate นะครับขึ้นร้อยบาททีเดียวเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
นะครับ แต่ว่าถ้าทยอยขึ้น สาม ครั้ง
อือๆ
มันก็จะเหลือสักประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับซึ่งมันก็จะมีฝั่งดีเหมือนกันก็คือทางก้าวไกลก็บอกว่าโอเคอะเราจะลดราคาไฟฟ้าค่าไฟฟ้าให้ เจ็ดสิบ ตังค์ เอฟ ที ลงมา ซึ่งตรงนี้เนี่ย โอ อาร์ ก็ไม่ได้ ประโยชน์อะไรมากมายก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า พี ที จี ก็จะได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ถ้าสมมุติว่าแบ่งขึ้นค่าแรงสามครั้งกับค่าไฟลงเนี่ย นะครับมัน offset กันมาดี นะครับ
อืม
เพราะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าโอเคอะจริงๆ
Make sense
risk มันไม่ได้น่ากลัวมาก นะครับแต่ถ้าเรา run sense กันโดดๆดูไม่ได้ดู logic อะไรเลยเนี่ยนะครับมันก็มันมันก็ impact เยอะแหละนะครับ
อืม
โดยในส่วนของค่าการตลาดปัจจุบันเนี่ยถามว่ามันมันดูของ Apple เนี่ยมันมันใช่ไหม คือจริงๆเนี่ยมันมี distortion นิดหนึ่งก็คือว่า Apple เนี่ยเวลาคำนวณค่าการตลาดเนี่ย ราคาหน้าโรงกลั่นของเขาเนี่ยเขาจะไปใช้ราคา gas oil หรือราคาน้ำมันดีเซลที่สิงคโปร์ในเกรดที่เป็น Euro ไฟว์ นะครับเป็นตัวคำนวณ
ครับ
แต่ว่าโรงกลั่นเนี่ยเวลาขายน้ำมันให้กับพวก operator retail oil ต่างๆเนี่ย เขาใช้เกรด Euro ทรี แล้วบวก quality adjustment ค่าค่าหนึ่งลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในสิงคโปร์เนี่ยไอตัวราคาระหว่าง low sulfur diesel กับ high sulfur diesel เนี่ยก็ระหว่าง Euro ทรี กับ Euro ไฟว์เนี่ยมันก็วิ่งกันไปวิ่งแตกต่างกันไปต่างต่างกันมา ซึ่งเราจะเห็นใน figure ที่สี่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า
อืม
เอ่อมันมันแกว่งตั้งแต่ศูนย์ gap เนี่ยศูนย์เหรียญไปจนถึงสิบสองเหรียญ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดีเซลสิบ พี พี เอ็ม เนี่ย แพงๆเนี่ย ค่าการตลาดไม่ต้องสูงเนี่ยกำไรก็เยอะแล้วเหมือนในไตรมาสสอง นะครับ
อืม
ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านไตรมาสสองปีที่แล้วนะครับไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆค่าการตลาดก็ไม่ได้ว่าดีมากนักนะครับ
อืม
แต่ว่า ผลประกอบการของผู้เริ่มดีนะครับก็เป็นผลมาจากไอ้ gap ตัวนี้แหละ ตอนเนี้ยต่อให้ค่าการตลาด Apple เนี่ยขึ้นไป สอง บาทกว่าเนี่ย พอ gap ไอ้ตัวนั้นลงมาจริงๆอ่ะมันแทบไม่แตกต่างจากไตรมาสหนึ่งเลยหรือว่าดีขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงบเนี่ยมันโอเคมันอาจจะโตขึ้น Q on Q แต่มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับก็อยู่ในระดับที่ reasonable เอ่อเอ่อกับกับ environment ในปัจจุบัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมเนี่ยเราก็เลยมองดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยหุ้น Retail Oil เนี่ยในช่วงนี้มันเหมาะสมกับการเล่นเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยตัว policy risk เนี่ยถึงแม้ว่ามันมีแต่มันไม่ complicate นะครับมันตรงไปตรงมานะครับแล้วก็รัฐมีมี room ให้เล่นเยอะ นะครับกับอันที่สองเนี่ยก็เรื่องของค่าแรงเนี่ยเราเลือกว่าเราเชื่อว่ามัน manage ได้เพราะว่ามันไม่มี ผู้ประกอบการคนไหนที่จะยอมให้ขึ้นค่าแรงโดยโดยไม่ขอปรับราคา
อืม
นะครับมันก็ต้องคงต้องมาเจรจากันซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเชื่อว่าอยู่ในระดับที่รับได้ก็เลยยัง maintain outperform สำหรับทั้ง ในส่วนของ โอ อาร์ แล้วก็ พี ที จี ถ้าใครกลัว policy risk ก็ไปเล่น โอ อาร์ แต่ก็ โอ อาร์ ก็จะมีในเรื่องของ inventory loss เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
แต่ถ้าเกิดใครไม่กลัวก็เล่น พี ที จี เพราะว่าเรื่องของ inventory loss จะน้อยกว่า
ครับ
อะไรแบบนี้ครับ
ครับ แล้วผมขออนุญาตเสริมเรื่องค่าแรงนะครับ ผมแชร์ให้กับทุกคนฟังกันนิดนึง ผมว่าปีนี้ไม่ทัน นะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่ากว่าเราจะฟอร์มรัฐบาลใหม่จริงๆเนี่ยนะครับ ผมว่าอย่างเร็วนะครับ สิงหา นะครับ เราจะเห็นหน้าตาของรัฐบาลที่เดินเข้าคอรอมอเลยเนี่ย ประมาณสักสิงหาบวกลบเนี่ยนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเรื่องนี้ถูกเป็นเรื่อง ซึ่งจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องแรกก็ได้ที่ถูกดึงเข้ามานะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องดูหลายฝ่ายเลยนะ ต้องดูตั้งแต่กระทรวงแรงงาน ต้องดูตั้งแต่ทวิภาคีหลายฝ่ายอ่ะ แล้วรอบที่อย่างดูอย่างรอบที่ผ่านมาเจรจากันจริงๆอ่ะหกเดือนนะ แล้วออกมาคือตัวเลขคือปีที่ผ่านรอบที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนยุบสภาเนี่ยการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำรอบล่าสุดเนี่ย คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยตอนแรกขอไปประมาณแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอตัวเลขนี้ไปอยู่บนโต๊ะเลยนะครับ ออกมาจริงๆเนี่ย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายจังหวัด นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอาจจะคือทุกพรรคอะขอหมดอะ แต่ว่าผมว่าเกลี่ยออกมาแล้วจริงๆอะ ผม ผมเห็นด้วยกับพี่ปุ๊นะ คือมันไม่น่าที่จะขึ้นทีเดียวแบบหนึ่งร้อย มันจะค่อยๆขึ้นนะครับ แล้วไอ้การที่ค่อยๆขึ้นเนี่ยมันใช้เวลาในการต่อรองด้วยนะครับ ก็สมมุติตอนนี้เลขมันอยู่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบบวกลบเนี่ย ก็อาจจะขึ้นไปสักสี่ร้อยก่อนนะครับ จากสามร้อยเจ็ดสิบคงไม่ได้ขึ้นทีเดียวเป็นห้าร้อย ผมว่ามันค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นการอธิบายให้เห็นภาพ เพราะว่าผมเห็นว่าโอ้หุ้นที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับวันวันจันทร์จริงๆเนี่ยนอกเหนือจากหุ้นสัมปทานน่ะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับค่าแรงที่โดนน่ะก็โดนราคาหุ้นก็ปรับตัวลงมาจากเรื่องความกังวลเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่วันนี้เราอธิบายภาพไปเห็นว่าอ่ะเราถ้าเราแบบใส่แบบสุดโต่ง extreme ไปเลยทีเดียวหนึ่งร้อยเนี่ยผลกระทบก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็อย่าง พี ที จี เนี่ยก็โดนทีเดียว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้อง offset กับประเด็นอื่นๆด้วยนะ ว่าเขาอาจจะมีเรื่องค่าไฟเข้ามาช่วยอื่นๆด้วยนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับ วันนี้เป็นการวิเคราะห์ policy ของในฝั่งของตัวปั๊มน้ำมันให้กับนักลงทุนกันนะครับ พี่ปุ๊เชิญในประเด็นที่สองเลยครับ ความคืบหน้าของบางจากกับเอสโซครับพี่
ครับความคืบหน้าของบางจากของ เอสโซเนี่ยผู้บริหารยังยืนยันนะครับว่า ดีลเนี่ยน่าจะเสร็จภายในไตรมาสสามนะครับตอนนี้เนี่ยราคา ซี พี นะครับหรือว่าข้อกำหนดบังคับก่อนที่จะปิดดีลเนี่ยเหลืออันเดียวก็คือต้องผ่านคณะกรรมการป้องกันการผูกขาดนะครับซึ่งจะใช้เวลาพิจารณาแบบมี
อืม
time frame ที่แน่นอนคือ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้า วัน ซึ่งตอนนี้บางจากยื่นเรื่องไปตั้งแต่ต้นเดือน
อืม
ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นมันจะต้องเสร็จ ไม่เดือนสิงหาก็เดือนกันกันยาเป็นอย่างช้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเสร็จในไตรมาสสามราคา
ครับ
indicative price เนี่ยก็น่าจะอยู่ในช่วงกว้างๆเนี่ยก็คือ แปดถึงสิบ บาทไม่เกินนี้นะครับแต่แนวโน้มเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆเก้าบวกลบ
อืม
นะครับโดย ผู้บริหารยังเชื่อว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยไม่น่าเกี่ยวเพราะว่า condition precedent เนี่ยมันเหลือแค่เรื่องเดียวก็คือ antitrust committee ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับเป็นองค์กรอิสระนะครับแล้วก็ในเรื่องของของ
อืม
outlook เนี่ยก็คือในครึ่งปีหลังจะดีขึ้นค่อนข้างมีนัยยะนะครับเพราะว่ามีทั้งการ acquire Esso ที่แล้วเสร็จนะครับมีทั้งอาการ acquire โรงไฟฟ้า สี่ร้อยยี่สิบหก เมกะวัตต์ใน ยู เอส นะครับแล้วเสร็จนะครับมีทั้งในเรื่องของ Hydro Power Plant ที่จะกลับมา run ได้แล้วเป็น seasonal high demand ด้วยนะครับในไตรมาสสามนะครับคือจริงๆอ่ะ power plant กลับมา run ได้ตั้งแต่ปลายไตรมาสสองนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็ในไตรมาสสี่ก็จะมี acquire แหล่ง อี เอ็น พี เพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยไอ้เรื่องของโปรเจกต์และก็ดีลต่างๆเนี่ยจะเข้ามาเริ่มมา contribute นะครับให้กับ earning ของบางจากอย่างเต็มที่นะครับโดยปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นปีที่ โครงการพวกนี้ contribute เต็มปีนะครับเรามีการปรับ earning เล็กน้อยนะครับแต่ว่าปีนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็ก็ maintain อยู่ที่ เจ็ดพัน ล้านเท่าเดิมนะครับ ปีหน้าปรับเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามในส่วนของการ ซื้อโรงไฟฟ้าพลังงาน แก๊สใน ยู เอส เมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปนะครับ
ครับ
ภาพรวมแล้วเนี่ยก็ยัง maintain outperform นะครับ target price ปรับขึ้นเล็กน้อยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการที่ earning upgrade ขึ้นมาก็เป็น สามสิบเก้าจุดสอง นะครับก็ยังค่อนข้างบวกกับทางตัวบางจากครับ
ครับ ครับเออพี่ปุ๊ผมขอทิ้งท้ายนิดนึงนะครับขอกลับมาที่ภาพใหญ่นะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมได้มีการโชว์สไลด์นะครับในฝั่งของตัวกำไรผลประกอบการของกลุ่มพลังงานนะครับซึ่งจริงๆพลังงานรวม Utility ด้วยนะนะครับแต่เดี๋ยว Utility เนี่ยผมขออนุญาตไปพูดกับเฟรมแล้วกัน
ครับ
คือตอนนี้กำไรไตรมาสหนึ่งของอ่าหุ้นบ้านเราเนี่ยนะครับมาออกมาอยู่ที่ประมาณ สองแสนหกหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับเอ่อกลุ่มของพี่ปุ๊เนี่ยซึ่งก็ทราบอยู่แล้วเป็นกลุ่มที่ contribute หลักและใหญ่สุดเนี่ยนะครับอยากจะถามพี่ปุ๊นิดนึงครับว่ากำไรของกลุ่มพี่ปุ๊เนี่ยนะครับที่ออกมาในช่วงไตรมาสสองครึ่งปีหลังไอ้อย่างเงี้ยนะ Energy กับ Utility เนี่ยรวมกันอยู่ประมาณ แปดหมื่นสามพัน นะครับแล้วก็เอ่อเติบโตนะครับเมื่อเมื่อเทียบกับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอ่าไตรมาสสี่เนี่ยอยู่ สามหมื่นห้าพัน ไตรมาสหนึ่งออกมา แปดหมื่นสามพัน เนี่ยนะครับอยากถามพี่ปุ๊ว่าครึ่งปีหลังครับพี่ปุ๊คิดว่าตัวเลขตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือผมเชื่อว่าไตรมาสสองเนี่ยลงแน่ๆ นะครับเพราะว่าโรงกลั่นก็ลงนะครับอี
โอเค อืม
แอนด์ พี ก็ลงนะครับปิโตรเคมทรงๆนะครับแต่ครึ่งปีหลังเนี่ยแนวโน้มเอ่อ
อืม อืม
อี แอนด์ พี เนี่ยน่าจะทรงๆแล้ว
โอเค
ในขณะที่โรงกลั่นน่าจะฟื้นตัวนะครับ
อืม
พวก chemical น่าจะฟื้นตัวเล็กน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย overall แล้วเนี่ยแนวโน้มครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะฟื้นตัวนะครับจากไตรมาสสอง
อืม
นะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าโอเคอะการฟื้นตัวจะขึ้นมาในระดับไตรมาสหนึ่งได้หรือเปล่าเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะยังต้องรอดูอยู่เพราะว่าตอนนี้ค่าการกลั่นในไตรมาสหนึ่งก็ไม่น้อยนะครับเพียงแต่มันมี inventory loss แต่ว่าพอในไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยถ้าค่าการกลั่นฟื้นเนี่ยมันจะตามมาด้วย
อืม อืม
inventory gain ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะใกล้เคียงกับไตรมาสหนึ่งครับ
โอเค อืมโอเคได้เลยครับเพราะว่ากลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะครับกำไรบ้านเรา สองแสนหกหมื่น นะครับกลุ่มนี้กลุ่มเดียวปาไปแล้ว แปดหมื่นห้าพัน นะครับเพราะฉะนั้นมีความสำคัญต่อ
ครับ
อี พี เอส บ้านเรามากนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ